สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาแพ็กการ์ดให้ลูกลูกค้ารายสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะมามาแพ็กการ์ดเราจะมาสุ่มกันว่าจะได้อะไรนะคะ เริ่มกันเลย มาเปิดดูกันขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ มาดูพร้อมกันเลยนะหนึ่งสองสาม แพ็กการ์ดแบบพูดครับ โอเค เริ่มกันเลย สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ผม จริงๆมันต้องพูดผมด้วยไหม ไม่พูดแล้วกัน สวัสดีครับทุกคนวันนี้ เราจะมาแพ็กการ์ดกันอีกแล้วนะครับ โดยลูกค้ารายนี้นะครับ เขาสั่งเป็น การ์ดรวมนะครับ นี่การ์ดรวม ใครที่ติดตามคลิปก่อนๆหน้านี้ของผมมานะครับ ก็จะรู้เลยว่าผมไม่มีอะไรแบบนี้หรอก แต่ผมเพิ่มเข้ามานะ ใครที่แล้วก็อีกอย่างใครที่ไอ้นี่ ใครที่ ติดตามคลิปก่อนๆหน้านี้ของผมมาก็จะรู้ว่าตัวละครมันชื่ออะไรบ้างนะแต่ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะ ตอนนี้ใส่เสร็จแล้วเอาของแถมกัน และของแถมมีแป้งพับอยู่ด้วยนะ เอาเป็นอันไหนดี ได้แล้วหนึ่งอย่าง อีกหนึ่งอย่างก็จะเป็นอันนี้แล้วกัน กัน เมื่อกี้การ์ดมันหลุดนะคะ มาใส่กันเลย เสร็จแล้วเราไปใส่ถุงกัน ได้เวลาใส่ถุง เดี๋ยวดาอย่าว่ากันเลยนะคะว่าทำไมแถมของน้อยจังเลย ก็เพราะว่า บ้านเราไม่ไม่ค่อยมีของแถมเยอะเท่าไหร่ค่ะ ก็เลยแถมน้อยหน่อยนะคะ งั้นเดี๋ยว เราจะแถมให้สี่อัน หรือว่าสองอันก็โหวตกันมาด้วยนะ ถ้าสองกดหนึ่ง ถ้าสี่กดสองนะคะ ไปคอมเมนต์ที่ เอ่อ ติ๊กต็อกที่เราลงได้เลยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันแค่นี้แล้วนะคะ